สวัสดีค่ะวันนี้มาห้ามาตำแตงเส้นเล็กนะคะ มีกุ้งลวก หอยลวก ก็มีวัตถุดิบประมาณนี้นะคะ ไปค่ะตำกันเลยค่ะน้ำปลาร้าค่ะมันนี่ปรุงใส่กะปิน้ำปลาน้ำปลาร้าใบน้อยน้ำปลาชูรสน้ำตาลค่ะปรุงน้ำมะขามเปียกด้วยนะคะใส่มะกอกแตงกับมะเขือลงไปเลยนะคะคลุกเข้ากันจะใส่กุ้งกับหอยลงไปเลย ใส่เส้นเล็กไปด้วย ใส่ผัก ผักกาดดองผักชีใบเลื่อยตำแตงเส้นเล็ก กุ้งเสร็จแล้วค่ะตำแตงเส้นเล็ก กุ้ง หอยเชอรี่ ไปไปกินน้ำกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินตำเส้นเล็กตำแตงเส้นเล็กน้ำกัน ใส่กุ้ง ใส่กุ้ง ใส่หอยเชอรี่ตำเองค่ะตำเองนะคะวันนี้ตำเองกินเอง <laughs> อืมผักลมใส่กะปิน้ำค่ะ เส้นเล็ก <coughs> วันนี้ไม่ได้ไปใส่เลยค่ะ อยู่บ้านเมืดมือเลยเนี่ย <laughs> นี่เป็นครึมๆร่มๆสำนี้ก่อนนะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้มณีด้วยนะคะเด้อเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ